ก็มากันอีกแล้วนะครับสำหรับการล่าตัวละครโลตัสคลิปนี้ก็เป็นอีลินเหมือนเดิมนะครับ
เป็นไรเอาแม่งคุย เมดคุย มึงไปเลยแค่นี้ไหมกูเล่นเมด อ่ะกูเล่นแค่นี้ ก็อีลินเหมือนเดิมอ่ะ
Freedom.
เออ
Old wand is
ผมรู้สึกว่าอีลินมันอึดอยู่นะ ก็เหี้ยแล้วเลือด3,000แล้วก็สู้ไอ้สูนะครับระวังเป็นช็อตกัน
Unforeseen.
อย่าทำไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไม่มี ไปแล้ว อ๋ออยู่นู่นเลยอ๋อว้าว กูโดนลาดแล้วมั้งเอซูมันจ่อรอแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย what the fuck คือเหี้ยอะไรอะเอซู โอ้โห โคตรน่ากลัวตะเกีย
An ally has been defeated.
โอ้ยเอซู โอ้ แม่งยิงนาคอสกูหัวแตกเลย แล้วลิงมึงทำอะไร โอ้ย โอ้ยหูฟังกูเหี้ยขับเยอะไม่ได้เดี๋ยว ดิ โอ้ยขี้หูฟังหลุดอีกแล้วไอ้สัส ไม่น่าขับเลย กูจะคลิปไงอะเดี๋ยว กดก่อน ขอบคุณมาละ
ของเรา
มาลอดแป๊บนึง มาลอดแป๊บนึง
There's a fine line between surprise
หูฟัง กูหลุด เฮ้ยมันปวดฟ้า
and
หูฟังเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงใส่เข้าไป เอ้ยเอ้ยโอเคได้อยู่ กูหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย
Go away.
กูเล่นข้างเดียว หูกูบอดข้างนึงวะลอดตัวนึง
Variation.
เออมึงเข้าใจกูหรอก หูฟังกูเป็นควยอะไรเนี่ยเออได้ละ เฮ้ยมันจะหลุดอีกแล้ว
An ally has been defeated.
เอ้ยอีกซี่อีกอะ
Dance is a common language shared by humans.
เฮ้ยไอ้เคียแกเขาอยู่ด้วย โอ้ยมันตึงยังอ่ะโดนกูด้วย What the fuck มั่วละมึงปลดแท็บมาละกูคิวแล้ว เหี้ยเดี๋ยว แก๊กมา
Hi.
ไม่มากูมั่ว ข้ามขืนได้ปะ ยิดเค ข้ามได้ปะหรือกูเอาได้ไทยไม่รู้ดูไม่ทันขึ้นมา นี่ทำไมข้ามมีไม้มันไม่หลุดวะไอ้ข้ามไม่มีไม้มันจะหลุดอะ ข้ามไม่ได้อีริโน่แม่งยังกากอะ
Dance is
เฮ้ยใครมาวะเชี่ย นี่แน่ ไม่โดนด้วย What the hell เฮ้ยใครอะแก๊ก
Let the ball begin.
แก๊ก แก๊กเออไปดึงแก๊ก ว้าวแก๊ก ว้าวดึงกูหน่อย ดึงกูหน่อย โอ้ยเฮีย ฝากรายงาน อะไรอะลิงลิฟโอ้ what the fuck แต่ตากูยังไม่ดีอยู่แป๊บนึง ฝากอ๋อกูจะอ่าน ฝากรายงาน what the ลิฟเหรอ
Begin.
ฝากรายงานลิฟด้วยนะคะ ลิฟไหนอะที่มันขนขึ้นข้างบนวะ
There is hi.
ทำไมลิงมาทำอะไรมันออกเหรอ ก็ไม่แปลกไอ้เหี้ยดูจากต้นเกมก็น่าออกแหละมั้ง เฮ้ย damage กูเศร้าว่ะ เฮ้ยมันเปิด map โอ้ยแรงมากไอ้สุคุย ก็แรงกู คือไม่ถึง โคตรสั้นเลยพระเจ้าช่วย เฮ้ย slow ปุ๊บ ulti ปุ๊บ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 แม่งไม่ตายไอ้เหี้ยกระสุนเรือนัดหนึ่ง พอย สวยเพื่อนสวยสวยสวยใครเดี๋ยวทาร่าเค
Common language shared by humans and elves.
ลอยปาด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 แม่งไม่เข้าเลยเหี้ย เฮ้ยอยาโอ้โหบอสจะแตกอีกแล้วเหี้ยเอ้ยคุย ทาร่าเจ็ดก่อนเจ็ดเค เหี้ยแกแกแก แกเดี๋ยวสุบ่นอยู่มึงกันกูยังไงเนี่ย กูลำแล้ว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 กูตีป้อมก่อนไปนึง เฮ้ยเฮียโคตรแรงอะคิกซี่ เฮ้ยทาร่าเฮีย กระสุนกูหมดแป๊บนึงป้อมกลางแตกแล้วลีเลียไอ้เฮีย แตกกลางแตก โอ้ยกูแหลม ไม่เป็นไร ไม่มาหรอก เปล่าตัวอะไรลิงโอ้ยมันเอ๋ออยู่แล้วมันยังออกดาบฟ้ามันเดียวอยู่เลยกูว่าทำไมไม่ report มัน ใครเนี่ยเรียวมะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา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 โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้พระเจ้าส่งโอ้ยเหี้ยแข็งเลย โอ้ยไม่เข้าเลยเหี้ย โอ้ยกูเบาจังอ่ะอีกซี่โด เฮ้ยตีเดียวมันไม่เข้าหรอ แล้วกูออกกายภาพอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันตีเรียวมะไม่เข้าอ่ะ ปกติก็เบาอยู่แล้วอ่ะ หรือกูต้องออกเวทวะ ไม่สนไอ้เหี้ยของพึ่งได้แค่นี้มันเลยเบามั้ง กูว่างเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไฟแป๊บนึงกูคีย์บอร์ดก่อน อย่าได้เลยสัตว์ใส่หูฟังก่อนแป๊บนึง เพื่อนมึงก็รีบจังอ่ะ โอ้พระเจ้าช่วย มีไปกี่คนอ่ะ สวย โอ้ยสวยเกิน มาแล้ว ลูกผู้ชายอ๋อลิง ลำเลย แตกหนึ่ง แตกสอง แตกระเบิด สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยจัดเพื่อสวยเจ้ยเรียกมามาเรียกมามา เรียกมามาเรียกมาแตกไว้เข้าคู่ มาเด้อบัฟฟ้าแซ่บๆนะ ขอ สวยทาร่าเดี๋ยวกูไม่ใช้ก็ได้ หรือกูดาสกิลแวร์ไม่หลุดอีกแล้วผมฟังกูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหูกูบอดรีบมาไปดิ โอ้ยมึงเปิดแล้วไปดิไปดิ กูฆ่าแม่งเลยสัตว์คือว่าเนี่ยไอ้เหี้ยเลยสัตว์ละ เออเออ เออ อะไรอะไรโอ้ยไอ้เหี้ย อะไรไอ้เหี้ยแก เพื่อนแก เอ้ยว่าคือไอ้ไหนเนี่ยว่าคือเตียงก่อนไอ้เหี้ยคุยกันยังไงเนี่ยไอ้เคชิหายเลยของเขากูเนี่ยโคตรเคเลย โคตรเคเลยโอ้ โคตรเคยโคตรเคยโคตรเคยล้อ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 ตู้ตู้ ตีก่อนต่อไอ้เหี้ย โคตรเคยเลยของเขากูเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยเวียงแล้วไอ้สัตว์หัวเวียงแล้ว เดี๋ยวแล้ว เปียกเลยสุฟาหูฟังกู หนึ่งกูเช็ดด้วยหนึ่งเพื่อน หูฟังมันรูดบ่อยจังอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
Your team has destroyed
หน้าร้อนเหรอโอ้ยเหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์เพิ่งเห็นเดียว
Your team
เพื่อน
destroyed a
เร็วมาไปดิไอ้เหี้ยโคตรเค็มเลยสัตว์หูฟังอ่ะ มันจะรูดอีกแล้วหูฟังเป็นควยอะไรโอ้ยมันรูดเดียวได้ เฮ้ยเหี้ยเหลือเชื่อตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง โคตรเหี้ยอะไรหูฟังเนี่ย ทำไมมันรูดอ่ะ ไอ้เหี้ยข้างแม่งติดไม้แม่งไม่หลุด ข้างไม่ติดไม้เบาๆแม่งหลุดหูเป็นเหี้ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ใส่แล้วนะห้ามหลุดนะ เออก็ใส่ดีๆได้นี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้คุย เหลือเชื่อไอ้สัตว์ เบลอ สกอร์กูโอ้ดีกว่าลิเลีย 0.1 What the fuck.